เบิ้องวิลลี่กินน้ำปั้นก่อนเนาะน้องสาวเพิ่นขายน้ำปั้นพี่น้องเอยอยู่บ้านนี่ลร่างเบียร์ยุคฮันเฮือนกะบขาวหลักจนอยากบิดเลยพี่น้องเอลยเนาะฮันขายเครื่องวิลลี่กะบบุฟเฟ่ต์ขายเลยคนเข้าวเาปล่าย่ไรไปเลมันมีหลายห้างพี่น้องเอลยน้องสาวขายน้ำปัน้นปั้นน้ำปั้นเพื่อตอนนี้เบิ้องเครื่องของอยุคฮันกับบริลลี่พี่น้องเอลยเานาะ เรือ,อยังละอันสองอันพี่น้องไงเนาะบิลิกันยังยังมูมีทืนสิมาเฮ็ดพี่น้องไงเนะาะเพราะว่าอาหารขายเครี่งมันต้องใส่ทืนหลายพี่น้องบางเครื่องทางในงกับเบิดลเลยเกี่ยงแล้วมันยังมีแต่เครื่องแบบธรรมดาพวกกันหนกพวกยังต่างๆแบบมันโบราณนะพี่น้องไอ้ทั้งพี่กเกี่ยงไปแล้วมีแต่ว่าอ้างพี่น้องไอ้ขี้พุ่นหลายเนาะขี้พุนพุ่นหลายกับโบดเดย์ข้อยอันนี้มัน่นจำ อยู่เวลาลรถแล่นไปแล่นมาขีพุนเข่าคุณเอางัยเนาะขีพุนเข่าขเ,าเามือ่อมือบอกว่าแต่เป็นหานเท่าเงือนไว้กันมันมันจะออกแดงๆรถแคมทางนี่แสง,งสัง,ง,งเกตรถขนมย่างละโถงซองถงุงคุณเอางยเนาะมาตอานอน,อนี้แหละน้ำในตู้ก็เกลี้ยงแหละอันนี้ร้านน้อยเฮ้ย,ย,ยพ่มต้อยเฮ้ยนอชิลุเฮ้ยป๊อดทุกเงินเบง FC, ิงเบิงเอฟซีตาเต็มหน่อยถั่วลุอันนี้ลูกพู้นี้ลูกมอมน้อยนี่พู้นี้ เอาเอากำมือเแบบิร์ตกับสบายดีนะบอนสสาวพี่ลุงแม่ป้าเบิร์ตสุกูสุก่นพี่น้องไ้เนาะมื่อนี้ยังอยู่เพื่อนคือเกล่ำพี่น้องไอ้เนาะตอนเศร้าๆก็เศร้าและสวยแล้วพี่น้อง เออเบงวิลลี่กินน้ำปั้นกันเนาะน้องสาวเพิ่นขายน้ำปั้นพี่น้องเองยอ,อยู่บ้านนี่ยร่ยางเบียร์ยุคางเฮือนกะเขาหลักจนอยากบิดเลยพี่น้องเอลยเนาะหันขายเครื่องนู่นี่กะบบุฟเฟ่ต์ขายเลยคนเขาเ้าวเปล่าย่วยไปมันมีหลายห้างพี่น้องเอลยน้องสาวขายน้ำปั้นปั้นน้ำปั้นเพื่อตอนนี้เบิงเครื่องของอยู่หานกับบริลลี่พี่น้องเอลยเนาะ เหลือยังละอัน <ics> 2อ <photos> ันพี่น้องเอ้ยเนาะบิลีก็ยังยังบ่มีทุนสิมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอาหารไฟเครืงมันต้องใส่ทุนหลายพี่น้องเบิ่งเครื่องทางในก็เบิดแล้วเกียงลบ่มียังมีแต่เครื่องแบบธรรมดาพวกกันนกพวกยังต่างๆแบบมันบ่หลายนะพี่น้องทงพี่กเกียงเบิดแล้วมีแต่ว่าอ้างนอยสิพุ่นหลายเนาะสิทุนพุ่นหลายกบ่ได้ค่อยนีมันซ้ํา อยู่เวลารถแล่นไปแล่นมาขีพุนเข่าเพื่อนเนาะขีพุนเข่าเมือคือบอกว่าแต่เป็นหานเท่ากันไว้กันมันมันจะออกแดงๆรถแคมทางนี่แสงสังเกตรถขนมย่างละโถงซองถุงเพื่อนเนาะมาตอนนี้แหละน้ำในตู้ก็เกลี้ยงแหละอันนี้ร้านน้อยเฮ้ยพุกต้อยเฮ้ยนอชถลกเฮ้ยปอทบเงินเบิงเบิงเอฟซีตาเต็มหน่อยถลูกอันนี้ลูกพู้นี้ลูกมอมน้อยนี่พู้นี้ เอาเอากำมือแแปลนน้อยน้อยน้อยตุ๊บบาลลีกับบมีเงินมาซื้อเครื่องซะเป็นหังไงเพราะว่าทับิตฐ์นะว่าสิบปิดห้านเพื่นหรงเลยเนาะเพราะทับิษฐ์จะสิบปิดห้านเพราะว่าบัลลีกับบมีเงินมาซื้อเครื่องซื้อเครื่องกับใส่เป็นสองสามหมื่นก็ได้พี่น้องเลยได้เป็นหมื่นสองหมื่นบาทก็ได้ซื้อเครื่องจังสีได้เครื่องเขามาขายในตู้แช่เนี่ยกับบมี่อย่างบ่อยมือ่ดเครื่องขาย มีแต่ให้น้องมออให้น้องขายเพราะว่าแบบชีว่าในใดพี่น้องเลยน้องมันขายกับมันส่วนไหล่ไม่ได้รูปพี่นอ้องเลยบงเท่อกับเข้าซื้อมากนะนี่เบิ่งกันนี่นี่อะไรคือลุบเพราะว่านึ่งมากแหละซุ้มเหาาี่ไล่โบยักเป็นพี่นอ้องเลยไล่โบยักเป็นซองมากคือเวลาที่แบบว่ามึงขอตันกล่งอ,องกันเ<ห>ด้ดอ่าขอนายอนุญอหยาดนั่งก่อนพี่นอนะ้องแล้วก็สซองมากอ่ะไย่ยังติด เรื่องขายเครื่องกะเฮาผัด,ดมันบท่านบานท่านเมืองเพิ่อนนะนะแบบชิวมม่าเฮาซื้อเครื่องมาไม่นี่เนาะอ่าซื้อมาหาสิบพันเฮามาขายหาสิบเอ็ดพันบันนี้เฮาขายหาสิบเอ็ดพันบัดยุ่นอกบัดราคาขึ้นแล้วราคาขึ้นแบบเป็นหาสิบหาพันอย่างนี้นะเฮาขายหาสิบเอ็ดพันเบิดแล้วเพื่อสิบเบิดกับเป็นเดือนอย่างนี้นะช่วยมีแก็ตหนึ่งนอกสินะ ป่านี้เพื่อสิวเวิดปุ๊บเฮามาเข้าขายเบิร์ดเราหาซิวเวิร์ตพันธ์หาแต่กำไรพันธุ์หนึ่งวาเขาไปซื้ออยู่นอกปัดขึ้นหาชิบฮาเลยป่านนี้ว่าเฮาไปซื้ออยู่นอกปัดหาชิบฮามาขายป่านี้หาชิบฮกพันเขากับโบซ้อมันแพงพอดได้เป็นหรอไอเนาะแบบว่าคนอยู่แถวแถวแถวนี้กรเาจ้าก็มีเงินอยู่แต่ว่าต่างคนกับต่างประหยัดประยอมไม่กินนะนะพี่น้องเนาะไม่กินไว้ใช่เนาะแต่ส่วนมิลลี่กะสู่เต็มที่แล้วพี่นอหนเอาะไอเนาะวิลลี่กัเฮ็ด ยูทูกมาลายปีเลยพี่น้องหาปีแล้วมั้งสี่หาปีแล้วมั้งตะกี้เาหนขายเครื่องไม่ได้นยลายยุ่เครื่องขายเขาไ่เถ่าเขานี่ขายซอยกันเขาน้องแต่ว่าพี่นี่ฮะมันมัดแลวพี่น้องเลยเนาะมันมันคุ้มบ่ได้เพราะว่าทางลูกค่าก็เข้าไปทํางานอยู่ไทยแบบคนในหมู่บ้านเนาะบุคฮอยมีนี่แหละพอได้ขายขนมพันสองเล็กหน่อยมาซื้อซื้อยังมอม เส้นน้ำปั้นเนี่ยพี่เนาะพันหนึ่งสองพันกับกำไรบ่หลายดอกเครื่องเขามันมันบริหลายได้ขนมกับเบิร์ตเท่านี้แล้วนี่ทางในกับโบนี่เลยน้ำกันในตู้กับเบิร์ตเลยพี่น้องเยเนาะเดี๋ยวบิลลี่ได้เงินได้ข้ามไปแหละเดี๋ยวจัะซื้อเครื่องเขาห่านพี่น้องเลยกต่พ่อได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ่ละไรเอฟซีบางคนกับสิงงแล้วว่าเอาแล้วเงินยูทูบบิลลี่เฮ็ดไปใช้เบิร์ตเงินยูทูบนี่แต่บางหลังนี่กะบิลลี่เฮ็ดยูทูปกับพ่อได้เหลืออยู่ เงินเติมน้ำมุกน้ำมันนะพี่น้องเลยเนาะอันนี้กัคัสซิว่ากับพี่น้องเลยเนาะมันมันทำว่าได้บบกอะพอได้อยู่แต่ว่าค่าใช้จ่ายเฮาลายแบบนี้คนในครอบครัวเฮาอยู่น้ำกันเป็นครอบคุ้มอะไรใดคือวิลี่ครับบอดดี้แบงซันมันหน้าว่าเออผู้นี้ผู้ใหญ่ผู้นี้ผู้น้อยอยู่แบบนั้นนี่คือวิลี่จะอยู่น้ำกันเลยเนาะเพรเท่าไม่เท่า อ่าแล้วก็น้องเนาะน่องนี่ก็ว่าน้องแท้แทได้น้องฟองนี่น้องอยู่บ้านอาโพกันมาเห็ดเวียงน้ำมันรีแล้วก็อยู่น้ำกันเลยกินกินน้ำกันแล้วก็น้องเมียน้องเคยแล้วก็แฟนบิลลี่อยู่น้ำกันนี่ยอยู่เฮือนลังเดียวเลยอยู่เฮือนลังเดียวอยู่น้ำกันเราอยู่กันแบบครอบครัวนะแต่ว่าเงินยูทูบบิลลี่กับบิลลี่รวบรวมมาแต่โดนๆกับซื้อนันซื้อนี่ใส่ใจในครอบครัวเวลาผู้ใดเจ็บเป็นกับเท่ากับเอาเงินในส่วนนั้นมาใส่เนาะบิลลี่ทั้งพ่อบิลลี่แน่อยู่บ้านแน่ แล้วก็หลายๆอย,ย่างแล้วก็มีเงินที่ได้มาข้างหลังนี่บิลเล่เอาไปซื้อซื้อดินตัวบิลเล่ทายคาลิปม,มันอะไรไปน้องเลยเนาะแต่ว่าห่านใกลา้เครื่องตอนเนี้ยมันก็บ่ค่อยได้ขายนะพี่น้องเลยกําไรมันบ่ได้หลายแหง้งคันเฮามีเครื่องขายหลายนะ่ะแบบผู้ใดมาถามซื้อยังก็มีถามซื้อยังก็มีเออพอได้ขายแต่ว่าอันนี้มันเบิดลมเลยี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวถ้ามันว่าเฮาเฮาไปลงทุนใส่อันนี้อย่างเดียวผัด สมมติว่าเครื่องนั้นเนี่เข้าไปไถเบิ้ดมันกระสีบัค่อยได้ขายเพน้องเลยเนาะอันนี้อันกินกับชั้นลายอ่ะเขาบัวคอยซื้ออยู่บ้านเขาจะออกไปซื้ออยู่ต่างหอตลาดเองเพราะว่าเขาซื้ออยู่นอกอ่ะมันมันชี้ได้ถือกลัวนะพี่น้องเลยถือกลัวเฮาเนาะแต่ถามว่าเฮาเฮ้าแพงบ่เฮาก็เอาบริแพงเนาะเอากำไรนำพันกีบสองพันกีบี่น้องเลยเนาะคั้นเอาถือกลัวหันกับมันกับชิวัยเนี่ยเปลืองค่าฟื้นค่าไผ่เพน้องเลย อันนี้ก็น้องเพราะเด้ขายน้ำปัน้นแะน่ๆอย่างอื่นก็บ,บ่ค่อยได้ขายพี่น้องเลยอย่างอื่นก็แห้งแล้วแล้วมันบ่มีิอย่างเครื่องมีแต่มีแต่น้ำปั้นกับขนมถุงซองทงพี่น้องเลยตะกี้อาเครื่องไล่าลายตะกี้เดี๋ยวนี้ฮะบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเลยมันอยากอันนี้แน่แลอะอย่างมืดแน่ละเครื่องกะันออันนี้มิลึกสร้างน้ำปั้นน้ำนองแก้วนึงบริขึ้นไปหาน้องตุ้มพี่น้องเนาะ หลายมือแล้วเพราะว่าบิลี่ก็เราเชียวเครื่องเอายางให้นองแล้วมันมิลี่ก็าเลือกเสื้อผ้าเลือกยางให้น้องตุ่มนอกพี่น้องเพราะว่าเบิ้งน้องตุ่มนี่ก็ใไก่สีคอดแล้วเบิ้งเราพี่น้องเนาะอ่าบุหูว่าทางผัวเพล่ยนี่สีห้อยากให้น้องไปกวดบอพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องกับแบบบออยากไปกวดนะบิลี่เบิ้งเราบุหูว่าเราฆ่าน้ำยางเนาะน้องตุ่มเราบอยากไป แต่ว่าลักหนึ่งมาเราก็ว่าอยู่ว่ยยันหมอ,อยันฉีดยาอย่างต่างๆอะไรสองมาเราก็อาจจะโมมีเงิ่อนหมอเลือดจากไหนพี่น,อน,อน้องไอ้เนาะตอนช่วงเที่ยงในสิดิ <c oughs> คายดีได้พี่น้องเนีย่ย <c oughs> ยู่น้ำ,ำปั่นหันนองช่วงเที่ยงเออพอได้ขายเนี่ยแต่ว่าคันช่วงแบบค่ำๆหล่ะจะบบได้าาส่วนลายจะได้ทองเที่ยงเขาจะมาซือ้อแต่ <c oughs> เกาบรแต่เกานาํำบด้ขายเลยอย่างไซม์ซาลี่ผมบอก จะค้ายจองเท่าไะเลน้อยชิพันบ่ไม่ได้หลวกมือกันเลยเอออาจารย์ซื้อเจ้าซื้อมาโลดท่าไหร่เลนี่ชงสาวผักเป็นโลเป็นแกอันนี้แล้วแกแล้วบอสคือมาเป็นธงหรือมาแก้เอาม่ได้เจ็ดมาอือจะชิบุลุบบ่ไล่แล้วไรเลยบ่จอกน้อยนึงนะจอกลำปั่นใส่หมักหมักกระโพดหมักาลี่พร้อม่ป้องเลยเม็ดเหลืองๆนี่ๆๆ่นี่กตะกินก็ยังไอเฮียสับนี่ น้องเห็ดเนาะเดี๋ยวขอซิมมือก่อนเด้อพี่น้องเด้ออืมก้าเข้าวท่าเนี่ยมักสลรีมันบุญยากหวาน,านว <laughs> อืมไม่สื่อผมปันไ,ไม่ได้ว่าไอ้หมาเลยยูเนี่ฮะลูกหลานจะไปไอ้เบิร์ตพี่น้องเลยจะบอกคอยมีไผปย,ยูบ้านผู้ใดกับไปไทยภู้ใดกับไปไทยเบิร์ตมิลีกล่ก็ว่า,วา <ไป S 1> มื่อนนี้ว่าจิ๊แว่เขาไปหาจิา๊แว่หาน้อ,องตุ่มเนาะ น้องตุ่ม <German> ก right. ็พวกรเพิ <IN> ่นบดี๋ยไปจอบลายมือเลยพี่น้องเนาะบิลลีกับบัวเอาคลิปลงลายมือแล้วบางอันบางอย่างโอ้พี่น้องเนาะเมื่อยบิลลีกัคิดไปคิดมากอะไรก็เมื่อยพี่น้องเนาะอยู่นี่กับอีกประมาณมาออื่นมืาฮื่อยาเสียเหสุเ็ดอันัยเห็ดเห็ดของไม่เท่าพี่น้องเนาะเห็ดเห็ดของไม่เท่าบิลลีกั จะไปซื ante, ้อปลาซื huh. ้อ uh กัน huh ยู here. Well, here are, ่ตลาดแบบลงตลาดเพราะว่าแต่ละปีเขาต้องเฮ็ดหีดเฮ็นเห็ดหีดแปลว่าหีดผู้ไทยของเพื่อนนะพี่น้องไอ้เนาะเฮ็ดหีดของเพื่อนล้วก็หลังจากหั่นแล้วล่ะก็ถือว่าเบิดเบียร์คุไม่หลีเนาะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังไปคือเก่าไปหาทั้งน้องเพิ่นคือเก่าเพื่นน้องไอ้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็มี่ยังหลายๆอย่างให้ปวดหัววังหลังๆนี่ก็เป็นงานดองงานดองอยู่แถวบ้านนี่ะ ก็ได้ไปพี่น้องเอ้ยถิมปะบ่ไรได้มาเฉลี่ยพอดล้อเดี๋ยวบิลิกาสิเขาไปหาทั้งนกตุ้มกับผัวน้องวันนี้น้องพี่น้องเอ้ยเป็นังไรกันติดตามทัาเบิ้งคอในต่างบานบันเลิศได้มามันก็เพท่นชุกได้คอยกินกับมันบรอยากหน่อยหน่อยทันชุกเนาะอืมเจ็บท้องบ่แต่ทางผัวเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางผัวเพื่อนอยากได้เกิอบทางอ่าน้องกวางเนาะน้องกวางอยากได้เกิอบแต่ว่าเลือกเสื้อผ้าที่ว่า พอหาได้น้ำน้ำบ้านนี่แหละพี่น้องเล็กเนาะไปหายทางนี่เรากับเราน้ำก็ชิได้เท่าไรบ้างหูเพี่น้องเล็กเนาะแต่ว่าน้องเรากเกือบขาดน้ำบิลิกอะได้เกือบค้นเบิร์ตคู่หนึ่งไปหายเราเดี๋ยวเป็นยังไงกับเบิรงตกำลังการพี่น้องเนาะว่างามหรือว่างามกันว่าผู้ใดมีเกือบมีอย่างกับฝากมาเด้อพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลีนี่บิลิกอะสีขอวล่าตัวไปก่อนเดี๋ยวติดตามมึงจะน่อยเดี๋ยวสีขาไปหาน้องกวาดพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องสวัสดี